นี่เธอ นี่เธอ รถเธอจอดขวางทางเราอ่ะ เอาออกให้หน่อยสิ
โอ้ยโอเดี๋ยวเราขอโทษจริงๆเมื่อกี้นี้เรารีบอ่ะ
ไม่เป็นไร
ขอโทษจริงๆโอเคโอเค
ไปเอาออกให้หน่อยนะ
เราขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
การจอดรถขวางทางออกทางหน้าบ้านของคนอื่น ยังมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบห้า ฐานที่จอดรถหรือหยุดรถเพื่อกีดกันเส้นทางการจราจร ซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท และการหยุดรถจะมีความผิดกฎหมายมาตรา ห้าสิบห้า เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า หากเราไปจอดรถขวางทางผู้อื่น เราควรพูดจากับผู้อื่นดีๆ โดยที่ไม่ใช้อารมณ์ เข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ และทางโรงเรียนของพวกเรายังให้เด็กนักเรียนสวมใส่หมวกกันน็อกมาโรงเรียนเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุตอนที่นักเรียนกลับบ้านและมาโรงเรียนค่ะ และทางนี้ทางพวกเรายังขอให้ทุกคนสวมใส่หมวกกันน็อกเวลาออกจากบ้านเมื่อขับขี่ยานพาหนะจะไม่ได้เกิดความเดือดร้อนกับผู้อื่นหรืออันตรายต่อตนเองค่ะ